ก็เจียนบอกแล้วว่าสามตัวไง ถ้ามันมีอ่ะมันมีอะไรบ้าง เฮ้ยเจียนถามว่าสามตัวแล้วมันมีอะไรบ้างไง ตอบมาดิมีอะไรบ้าง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามโอ้โหจุ๋มจะต่อยกระเด็นเลยสี่ห้าหกเจ็ดแจ่วฮ้อนเนี่ยเหรอ พี่ยีนไม่ใช่พี่ยีน ไม่ผิดหรอกตอบไม่ผิดกันหรอก เอาเร็ว เอาเร็ว เอาเร็วเหนื่อยแล้ว อะไรอ่ะ ไฟเฟกับตุ๊บตับใช่ไหมอ้าว ยอมหมดแล้วหมดแล้ว แจ่วฮ้อนบอดวัตถุดิบครับโอ้โหตอบได้หมดเลย น้ำอากาศดิน ก็ไม่ผิดนะแต่ กระบวนการแจ่วฮ้อนมีอะไรครับถ้าเป็นภาเสียนมีเอาเร็วบางแสนจะตอบไหมระยองตอบแล้ว โอ้เจี๊ยบรีบยอมแพ้เลยอ่ะ พี่เจี๊ยบไปเปลี่ยนคำว่าเข้าใจพลังงานไม่ต้องเชื่อพลังงานเข้าใจพลังงาน มันมีคอรสออยู่แล้วไอ้ก๊อต มันมีอะไรครับภาเสียนเร็วบางแสนจะตอบไหม ยอม ยอมครับ ยอมบางแสน ไฟเฟร้อนตุบตับ อย่าดิ้นอย่าดิ้น อุปกรณ์บันเทิงก็ไม่อยู่แถวนี้ แหม บางแสนยอม บางแสนไม่ต่อหรือพิมพ์ไม่ขึ้น มีอะไรครับสามตัวจำครับเจื้อนถ้ามันเป็นกระบวนการแจ่วฮ้อนมันคือ กำเนิดสรรพสิ่งเลยครับมันมีอะไรครับประเสียนครับ ประเสียนประแสแล้วก็แจ่วฮ้อนครับ คืออะไรครับไฟเฟไฟฟ้า อะไรครับ อะไรครับ แสง เสียง เอฟ เอฟ ตัดทิ้งนะความร้อนครับ ประเสียประแส แสงเสียงความร้อนครับก็คือสามอย่างในที่เดียวกัน เกือบถูกเกือบถูกเกือบถูก เห็นไหมแสงเสียงความร้อนจุดศูนย์กลางเป็นไฟเฟครับ เพราะเป็นแจ่วฮ้อน เห็นไหมเราพูดถึงแจ่วฮ้อนแล้วไง ตัวธาตุตัวแรกที่กำเนิดเกิดมาพร้อมกับสรรพสิ่งเลย หรือเราเลยด้วย โดยมีไฟเฟเป็นจุดศูนย์กลาง เอฟ เอฟ เนี่ยครับ ก็แสดงว่าอะไรครับสามตัวเนี่ยครับเทียบเท่าเป็น เอส พี ดี ก็ได้ที่มันห่อหุ้ม เอฟ เอฟ ไว้ครับ เห็นไหม เห็นไหมแกนแกนหรือแท่งไฟฟ้าแท่งไฟเฟ้เนี่ยครับเริ่มต้นมาพร้อมๆกับ เอส พี ดี วิ่งล้อมรอบตัวมันอยู่ พอวิ่งล้อมรอบตัวมันอยู่ ไอตัว เอส พี ดี ตัวนี้ครับ คือตัวที่เราต้องอะไรครับ จัดการให้มันเท่ากับ เท่ากับอะไรครับเท่ากับเบาลอยครับโปร่งโล่งคือท้ายกระบวนการของหลังกระชอกครับ มันอยู่ท้ายกระบวนการหลังกระชอกเจียนจึงบอกว่าให้ดูว่าไอ้ตัวท้ายเนี่ยครับมันเบาโปร่งโล่งสบายหรือมันแน่นตึบทรมานกาย ให้จับที่ตัวสุดท้ายหลังกระชอกเป็นหลักรหัสนำจะอยู่หลังกระชอกเกิดขึ้นเราจะต้องรู้ให้ได้ว่าหลังกระชอกนอกตัวมีอะไร มันคืออะไรที่ไม่ใช่ตัวเราอยู่ที่ตัวเราและไม่ใช่เสื้อผ้า นั่นคือรหัสนำหรือการรู้รหัสภายนอกเสร็จปุ๊บพอรู้รหัสภายนอกก็ไปรู้รหัสใน ตัวนำ โอเคนะ คำถามที่เจียนพูดเอ่ยคำตอบที่เจียนพูดเรามาถามได้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเมื่อเราเมื่อเรารู้ รู้นะครับ รู้ ว่าผลลัพธ์สุดท้ายคือตัวประกอบที่สำคัญที่สุด ตัวพระนางเราแค่รู้ความหมาย แต่ตัวประกอบที่สำคัญที่สุดเนี่ยครับผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยครับเวลาที่เราใช้มาแล้วเนี่ยคือการฉีกอากาศให้คายอวกาศออกมา เขาเรียกฉีกค่าไม่คงที่คำถามมีว่าจังหวะฉีกค่าไม่คงที่อยู่จังหวะไหนในหยุดรอทนที่คลายครับหรือดูดรอทนที่คลาย จังหวะฉีกอยู่ตรงไหนครับ ไม่ว่าจะจากเริ่มหยุดหรือดูดมันจะมีรอ ไปหาทน ดื้อไปหาคลายแล้วก็กระชอก คำถามว่าจังหวะฉีกอยู่จังหวะไหนเชิญสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ผมเห็นคนเยอะงี้ไปเอาลูกเล่นมาแล้วมั่งดีกว่าวะ เร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาลูกเล่นก่อนตอบมานะจะดูจะดู ทวนคำถามได้นะ ทวนนะ ทวนได้เลย เออมาแล้วมาแล้วเออ ต้องมีลูกเล่น จริงแล้วมันมีเอฟเฟกต์ด้วย เออ จังหวะไหนที่ฉีก ฉีกนะหล่อนโอ้โห จังหวะไหนฉีกหยุดรอดูดรอทนเหรอฉีกอ่ะทนอยู่เลยอ่ะ อ่ะนี่อากาศนะอากาศ จุดศูนย์กลางคือค่าคงที่ รอบๆค่าคงที่ก็คือค่าไม่คงที่ จังหวะที่เราเอาเอาเข้าไปในย่อขยายเรา เราเอาเข้าไปในย่อขยายเราเนี่ย เราจะต้องให้ค่าคงที่เช่นสมมติเป็นสีดำเนี่ยมันออกไปแล้วมันจะต้องฉีก ฉีกให้ขาดเลยเนี่ยครับก็คืออากาศเนี่ยครับ จังหวะทนเหรอ มันยังทนอยู่เลยนะ ใช่เปล่า เอาใหม่ เออจังหวะทนเหรอ ทนดื้อคลาย หรือกระชอกที่คลายเนี่ย จังหวะที่ฉีกอากาศให้คลายอวกาศออก คือจังหวะของกระชอกสิครับ เห็นไหม เห็นไหม ก็ต้องเป็นจังหวะที่ ฉีกออกสิครับคือกระชอกครับ มันกระชอกเพราะเราสั่งปิดเราสั่งอะไรครับเราสั่งดื้อไว้นี่ครับมันจะฉีกได้ไงอ่ะ เนี่ยเราสั่งดื้อเราสั่งทน จังหวะนี้แหละเป็นจังหวะที่เราทำอะไรครับตอบ จังหวะกระชอกคือจังหวะฉีกแต่ถามว่าจังหวะดื้อจังหวะทนเราทำอะไรครับเราทำอะไร หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใช่ครับ เป็นจังหวะที่เราจดละเอียดเลยครับทำละเอียดคือ จดเลยครับว่ามันมีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ เอส พี ดี เอฟ เอฟ เอส พี ดี เอฟ เอฟ ไปขาแล้วเว้ยไปในตาแล้วเว้ยขึ้นหัวแล้วว่า เอส พี ดี เอฟ เอฟ เอส พี ดี เอฟ เอฟ อย่างเงี้ยอยู่แค่นี้ครับ เห็นไหม จังหวะนี้แหละครับในการที่จะ จดรายละเอียด ตรงไหนวะเฮ้ยในตาเฮ้ยไม่นิ้วก้อยวะเฮ้ยไปปลายเท้าเว้ย เอส พี ดี เอฟ เอฟ ถ้าถ้าชาล่ะอ้าว ถ้าชาจะเป็น เอส พี ดี หรือเป็น เอฟ เอฟ ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถูกต้องครับ เอฟ เอฟ ครับ ใช่ครับ เป็น เอฟ เอฟ ครับ ก็มันรู้สึกไง รู้สึกว่ามันชาไง เออ อ้าว ถ้ามันแจ่วฮ้อนน่ะ มันร้อนน่ะ คืออะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มันร้อน มันวูบวาบ โห มันร้าวราน มันวิ่งไปทั่วเลย เอส พี ดี ถูกต้องครับ อะไรอ่ะตุ่นเธอตลกกระหลงโป้งว่ะ เธอไปอยู่โลกไหนมาวะเนี่ย การบ้านก็ดีแล้ว แต่ทำไมเวลาสอบ วัดผลนี่ห่วยแตกมากเลยกระหลงโป้งมากเลยตุ่น อะไรอ่ะ เออ เออ ดูเขาตอบกันดิ อะไรอ่ะ เสร็จปุ๊บคำถามมันอยู่ว่า ฟังให้ดี ถ้า